ปราการเคเบิลทีวีในเครือข่าย MSS Network ร่วมกับช่องอารมณ์ดีทีวีออนไลน์เสนอ
บ้านทุ่งลุงเกษตร ไร้ขอบเขต ไร้พรมแดน ไม่ต้องกลัวขาดแคลน เรามีแผนเรื่องการเกษตร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมคุณลุงเกษตรลูกทุ่งนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็มากับเพื่อนครับ ที่จะมาท่องเที่ยวเรียกว่าเปิดโลกเดินทางกันเลยนะครับ มาเยี่ยมเยือนเพื่อนลุงเกษตรคนหนึ่งแต่ว่าเพื่อนลุงเกษตรคนนี้ครับเขาแนะนำว่าต้องมาที่นี่เลย แถวถนนลำลูกกาก็คือคุณอารักษ์ครับคุณอารักษ์ครับที่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับบริเวณนี้
ตรงนี้อยู่ประมาณคลอง16ฮะห่างจากคลอง 16ประมาณ1
อ๋อ
กิโลฮะเส้นที่จะไปบ้านสร้าง
อ๋อ ไปบ้านสร้างแล้วไปไหนได้อีกฮะ
ไปนครนายก
อ๋อเที่ยวท่องเที่ยวได้ไหม
ได้ไปน้ำตกสาริกานางรองวิ่งเส้นนี้ได้เพราะว่ารถมันไม่ติดเส้นนู้น
เส้นนี้ อ๋อเขาเลี่ยงกันเลี่ยงรถติดนะครับแล้วคุณอารักษ์พานัตุนั่งรถเบนซ์มาทำไมนี่รถของคุณเบนซ์นะรถเบนซ์
เลี่ยงกันได้ครับ ของรถของคุณเบน
รถของคุณเบนซ์เขานะฮะพามาอย่างนี้เพราะอะไรครับมาดูอะไร
มาดูสวนมะม่วงของคุณนก
เหรอ
มีสับปะรดมีโอ้ยมีหลายอย่างมีมะละกอ
เหรอครับ
มีคือต้องไปดูเองอ่ะ
มันดียังไงถึงต้องมาดูอ่ะ
เขาใช้ผลิตภัณฑ์ของในบ้านหมดเลยอ่ะ
เหรอ
ผมก็ทำเองหมดเลยอ่ะ
ปลูกเองมะม่วงสับปะรดอะไรทั้งหมด
ปลูกเอง แล้วยังมีกล้าพันธุ์ขายนะฝรั่ง
อ๋อแน่ เรียกว่าเป็นสายพันธุ์ดีแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็ มีมะนาวด้วยนะมีมะนาว
โอ้โห แหมแล้วคุณอารักษ์เคยมาซื้อเขาบ้างไหมล่ะ
ขับรถผ่านก่อนพาคุณแม่มา
อ๋อ แล้วพอซื้อไปแล้วเป็นไงครับ
แล้วว่ามันถูกดีวะนะมันถูกดีมันถูกดี
ถูกดีแล้วก็คุณภาพดีไหม
คุณภาพดี
โอ้โห อย่างนี้แสดงว่าสวนของเขาเนี่ยต้องใหญ่มากแล้วร้านของเขา
ใหญ่มากเลยครับ
คงจะใหญ่มากเลยเขาถึงได้เอามาขายและทำรายได้ที่ดีอย่างนี้นะครับไหนล่ะครับอีกไกลไหมครับกว่าจะถึงร้านของเขาน่ะ
นี่ไงถึงแล้ว
แค่นี้เหรอ
ถึงแล้ว
อะไรเนี่ยเหรอครับนี่ทำอะไรได้ดี
ถึงแล้ว
มันก็แปลกดีนะมันน่าสนใจครับท่านผู้ชมครับมันน่าสนใจว่า ทำไมชาวสวนเอาของมาขายแค่นี้สร้างรายได้ปีหนึ่งเกินแสนบาทหลายแสนบาทเลย
เชิญลงเลยดีกว่ามั้ง
ดีดีดีอยากรู้เหมือนกันนะว่าทำไมนะเขาถึงทำยังไงถึงทำรายได้ดีๆโอ้โห
ลุง
หมา โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ขอบคุณนะครับคุณเบนซ์
เดี๋ยวรอด้วยเดี๋ยว
วันนี้ที่นั่งรถเบนซ์มา
อันนี้คุณนกครับ
สวัสดีครับโอ้โหเจ้าของสวน
เจ้าของสวน ฝากดูด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปส่งของก่อนนะครับ
ยัง ได้ครับโอ้ จริงเหรอครับที่ว่ามีรายได้จากการขายผลไม้จากในสวนจากของทั้งหลายที่ทำทั้งหมดเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยเกินแสน
ก็จริงค่ะ
จริงเหรอฮะ
ค่ะ
พื้นที่ของพี่นกน้อยนี่กี่ไร่นะครับ
6 ไร่ค่ะ
ตรงกับที่คุณอารักษ์ที่เขาบอกมาว่า6 ไร่ จริงเหรอครับ6 ไร่เราสามารถจะมีรายได้เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
เดือนหนึ่งก็ประมาณสัก 30,000
30,000ได้เหรอครับอยู่เหรอครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ารายได้สบายๆถ้าเราไปทำงานข้างนอกบางทีเราเดินทางไปเนี่ยค่าเดินทางเท่าไหร่แล้วถ้าหากว่าเรามีพื้นที่มีสวนแบบคุณนกน้อยเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะทำรายได้ไม่น้อยไปกว่าการที่ออกจากบ้านเลยใช่ไหมครับเราทำมานานหรือยังครับอาชีพอย่างนี้ยครับ
นานแล้วค่ะ
เลยฮะ
ค่ะ
สักกี่ปีประมาณ
ประมาณ 16-17 ปีแล้วค่ะ
เหรอครับโอ้ทำจากสวนข้างในจริงๆเนี่ยเหรอครับและที่ผมสนใจนะครับคือประเด็นที่ผมชอบวันนี้ที่มาเยี่ยมเยือนเขาเนี่ยก็คือประเด็นที่ว่าเขาเอาผลผลิตจากในสวนของตัวเองเนี่ยออกมาจำหน่ายเอง
ค่ะ
เรียกว่าไม่ได้ไปซื้อไปรับเข้ามาเลยอย่างนี้ขายไงครับ
ค่ะ โลละ 35 เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน
ถ้าสุกแล้ว สีมันจะเหลือง เนื้อมันจะเหลืองค่ะ มันจะหวาน
โอ้โห
หอมหวาน
แหมเสียดายไม่มีแบบสุกอีกนานไหมครับกว่าจะได้กิน
ก็หลายวัน
แหมแต่ละอย่างว้ายโอ้โหนี่ยักษ์ยักษ์ยักษ์โอ้โห
<chuckles>
ใครจะเชื่อใครจะเชื่อครับนี่มะม่วงเหรอครับ
ค่ะ
มะม่วงหรือมะละกอ <laughs> มะม่วงพันธุ์อะไรครับอันนี้
เขียวใหญ่ค่ะ
อ๋อรสชาติจริงๆมันจะเป็นยังไง
ถ้าแก่แล้วมันกินดิบแล้วจะมัน ถ้าสุกแล้วก็คือหวานค่ะ
แล้วก็มีต้นพันธุ์ขายด้วยเหรอครับเห็นเมื่อกี้คุณอารักษ์เขาบอก
มีค่ะ
เลยฮะเอา
มีพวกมะนาว พวกฝรั่ง
อ๋อ ครับอันนี้เอามาจากไหนต้นพันธุ์พวกนี้
ต้นพันธุ์คือ ตอนเอง
ครับเราจะมาเริ่มต้นกันที่ทางเข้าบ้านของพี่นกน้อยนะครับบ้านจริงๆข้างในนั่นเป็นบ้านสวนใช่ไหมครับอยู่ข้างในเลยพี่นกน้อยก็พักที่นี่
ค่ะ
แล้วเวลาไปขายของก็เดินออกถนนเนี่ยไปขายที่ถนนใหญ่ข้างหลังนู่นนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับถนนทางด้านหน้านั่นอันนี้พี่นกน้อยพาคุณลุงเกษตรลูกทุ่งมาเที่ยวสวนชมสวนข้างในนะครับนี่ครับมองดูนี่มันว่านหางจระเข้หรือไงครับเนี่ย
ค่ะ ต้นสับปะรดค่ะ
โอ้ตาไม่ค่อยดีเดี๋ยวนี้นะครับโอ้สับปะรดมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับเวลาหัวมันออกนี่มันไม่ได้ออกมาห้อยแขวนตรงเตงตรงเตงหรอครับ
ไม่ค่ะ
<laughs> มันวางกับพื้นมันออกมากับพื้นมีตัวอย่างสักลูกหนึ่งไหมครับนั่น
ค่ะ อ๋อมีค่ะ
มันออกแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โห นี่แหละครับไอ้อย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบครับมันยังอีกนานไหมครับกว่าเราจะหยิบออกมาขายได้
นานค่ะ อันนี้นานค่ะ
เลยครับมันใช้เวลานานแค่ไหนครับตั้งแต่มันออกเป็นออกจากจะเป็นลูกมันจนกระทั่งขายได้อะครับ
หลายเดือนเลยแหละ
โอ้โหแล้วเราต้องดูแลเป็นพิเศษไหมครับ
อันนี้ไม่ค่อยดูแลค่ะ
เหรอ ค่อยยังชั่วหน่อยนะครับเป็นพืชประเภทหัวอะไรเงี้ยนะครับ
คือ ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อยต้องดูแลไม่ต้องอะไรมากเพราะมันใช้เวลานานดีแล้วแต่ก็มีเอาไว้ด้วย
ค่ะ
สับปะรดนี่มีเป็นสองข้างรายทางเลยนะครับ ดูแล้วสวยงามมาก อย่างนี้เนี่ยประมาณสักกี่ต้นที่มี
มีกี่ต้น
ครับ
น่าจะ400-500ต้นค่ะ
โอ้โหครับ ยาวไปจนกระทั่งถึงบ้านนู้นเลยเนาะ
ค่ะ
นะครับมะม่วงนี่มี ทั้งหมดที่มันพันธุ์เดียวกันหมดเลยหรือเปล่าครับ
มีหลายสายพันธุ์ค่ะ
อ๋อ เหรอฮะมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีเขียวเสวย อกร่องทอง
อืม อืม
เขียวใหญ่
โอ้โห
น้ำดอกไม้สีทอง
อ๋อ
น้ำดอกไม้เบอร์ 4
โอ้โห นี่ที่พูดทั้งหมดเนี่ยจำได้เลยว่าเคยเอาไปขายอยู่ข้างหน้าทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ
โอ้แล้วเวลาที่ขายหมดแล้วล่ะ เราต้องเอาเก็บพวกนี้ไปบ่มในห้องในอะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่บ่มค่ะ เก็บสดเลยค่ะ พอหมดแล้วก็เอาไปเก็บใหม่ค่ะ
ฮะ ไปเก็บใหม่เก็บไปสอยใหม่ด้วยเหรอฮะหุยถามจริงๆเล่นกันสดๆอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ ค่ะ
ขายหมดวิ่งเข้ามาสอยเอาไปขาย
ใช่ ถ้าเก็บใหม่มันก็จะออกรสเปรี้ยวหน่อย ถ้าเป็นมะม่วงเปรี้ยว
อ๋อ ครับ
ค่ะ สัก2 วันจะลืมต้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีเป็นบางสายพันธุ์ค่ะ
อืม อืมมันก็จะหวานขึ้นจะอร่อยขึ้นเลยนะครับโอ้โหทั้งหมดเนี่ยมีอะไรมะม่วงอะไรที่มากที่สุดครับสายพันธุ์อะไร
ค่ะ น้ำดอกไม้สีทองค่ะ
อืมขายดีที่สุดหรือไงฮะถึงปลูกเยอะที่สุด
ขายดีที่สุดค่ะ
แล้วมันจำเป็นต้องมีร่องน้ำแบบนี้ไหมครับเนี่ยมะม่วง
คือว่ามันจำเป็นไหม จำเป็นค่ะคือในน้ำก็ปล่อยปลาด้วยค่ะ
อืม อ๋อมีปลาเหรอฮะโอ้ย
ค่ะ
<laughs> ปลา ปลาอะไรล่ะครับ
ปลาบึก ปลาตะเพียน
โอ้โห โอ้โห นี่นี่
หลายสายพันธุ์ค่ะ
นี่เป็นระบบเลยนะครับเนี่ยมีปศุสัตว์อยู่ด้วยในสวนเหรอฮะโอ้แล้วก็เอาปลาออกมาขายบ้างไหมครับ
ค่ะ ปลาส่วนมากจะไม่ขายค่ะ คือว่าให้อยู่ในท้องร่อง
อ๋อ
คือท้องร่องมันจะได้เตียนให้กินพวกใบไม้ใบหญ้าอะไรเงี้ย
อืม
ของแบบผลไม้เน่าๆเราก็โยนไปที่เสีย
โอ้ปลากินหมด
ค่ะ ค่ะ
สบายเลยมาเป็นคนที่ดูแลให้เรา
ค่ะ
นะครับโอ้มีหน้าไงมันถึงได้โอ้สวยสะอาดอย่างนี้คลองนะครับแล้วพี่ต้องไปทำอะไรมันมั่งให้น้ำรดน้ำต้นม่วงสักกี่ครั้งกี่วัน
ถ้าฝน ไม่ตกก็คือว่าเช้าเย็น
อืมอ่ะทั้งเช้าทั้งเย็นเลยเหรอครับทำกี่คนนะ
ค่ะ คือคนเดียวก็ทำได้ค่ะ
อุ้ย
พอโตแล้ว
โอ้ มะม่วงนี่พื้นที่ใช้เท่าไหร่ครับเนี่ย
6ไร่ค่ะ
โอ้โห ก็เยอะเหมือนกันเกือบเต็มพื้นที่เลยนะครับมะม่วงเป็นหลักเลยทีเดียวนะครับมองดูไปก็มีหลายจุดนี่ครับทางด้านนี้ก็มี <coughs> นั่น ฝรั่งหรือเปล่า
ฝรั่งค่ะ
ใช่ไหมที่ผมเห็นเป็นลูกๆขายเมื่อเขาวก่อน
ค่ะ
เลยครับเออเรามาดูตรงนี้หน่อยนะครับโอ้นี่แล้วนี่ต้นกิ่งพันธุ์อะไรล่ะครับ
ไทรเกาหลีค่ะ
อ๋อ โอ้โหแล้วไม่ฝรั่งไม่เอามาทำกิ่งบ้างเหรอครับ
มีค่ะ อยู่หน้าร้าน
<laughs> ครับโอ้เดี๋ยวมองตรงนี้ก็ได้ครับโอ้โหนี่เป็นฝรั่งพันธุ์อะไรครับ
อันนี้พันธุ์กิมจูค่ะ
กิมจูรสชาติของกิมจูที่มันน่าเอามาขายเพราะอะไร
หวานกรอบ คนนิยมค่ะ
ขายหมดก็วิ่งมาผลิตใหม่ แล้วนี่ไปห่อไว้ทำไมล่ะครับ
ใช่ค่ะ ห่อกันแมลงค่ะ
อ๋อแล้วเนี่ยห่อทั้งสวนเลยฮะทุกลูกเลยเหรอฮะ
ค่ะ
เอ้าคนเดียวเนี่ยเหรอ โอ้โหเห็นไหมครับขยันจังแสดงว่าวันวันหนึ่งตื่นมาเนี่ยเอาเวลาตอนไหนห่อครับ
ค่ะ ก็คือว่าช่วงมีเวลาค่ะ
โอ้โหเอาออกมาแล้วแตมแตมแตมแต่แตมแตมแต่นี่ก็คือที่ห่อไว้เนี่ยใช้พลาสติกห่อชั้นนึงก่อนแล้วก็ตามด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับชั้นเดียวไม่พอเหรอครับพลาสติกอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ไม่พอค่ะ
อ๋อเนี่ยเห็นไหมฮะแล้วอย่างน้อยนะครับก็จะผิวสวยด้วยนะครับผิวพรรณสวยเราลองแกะดูหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมครับเกษตรกรนี้ก็ต้องมีการดูแลไม่ใช่สบายนะครับการที่จะมีรายได้อย่างนี้ก็ต้องขยันแต่ไม่หนักงานคิดว่ามันไม่หนักมันก็ไม่หนักเนาะไม่งั้นพี่นกทำไม่ได้หรอกนะครับเนี่ยข้างในมันไม่มีหนอนเหรอฮะ
ใช่ ไม่มีค่ะ
เนี่ยมันแปลกตรงนี้ไงผมเจอมาเยอะแล้วฝรั่งเวลาที่ผมเคยไปเห็นมาเนี่ยนะครับข้างในหนอนเต็มเลยพอผ่าออกมาเนี่ยนะครับเราจะมีเคล็ดลับยังไงไม่ให้มีหนอน
อืม อ๋อ เราก็เอากระดาษคลุมให้ดี อย่างเงี้ยต้องดูอย่างเงี้ยแล้วก็เอา
อ๋อ ครับคลุมตั้งแต่ตอนมันลูกแค่ไหน
ลูกเท่ามะนาวลูกเล็ก
ลูกเล็กเราก็มาเดินคลุมแล้วโอ้โหเห็นไหมครับแล้วถ้าเป็นลูกนี้ล่ะจะคลุมต่อไปอีกแค่ไหนถ้าผมไม่เดินเข้ามา
ใช่ค่ะ ไม่แล้วค่ะอันนี้ตัดแล้ว
แหมนับว่าเป็นวาสนาและบุญพาให้ปากของผมได้มีโอกาสลิ้มรส
อันนี้จะตัดแล้ว
ของแท้ๆจากสวนเลยนะครับไอ้จะแทะต่อหน้าท่านผู้ชมนี่ก็เขินครับเพราะว่าแหมมันดูมุมมาไปหน่อยเอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องขอเอาไปแอบไปแทะกันในรถนะครับเวลาขากลับ
ค่ะ
ทำไมต้องกินเลือดจระเข้ สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องเหนื่อยหอบภูมิแพ้ เลือดจระเข้บำรุงร่างกาย
โอ้นี่มันปุ่มปั๊มอย่างนี้เป็นธรรมดาใช่ไหมครับ นี่ก็คือฝรั่งกิมจู
ค่ะ ค่ะ
นะฮะดูแลเป็นพิเศษยังไงบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะคะ ปล่อยธรรมชาติหมดเลยค่ะ
ห่ออย่างเงี้ย เลยครับ
ค่ะ
โอ้แล้วทำไมต้องทำแบบเป็นมีไอ้เหมือนกับไม้ดามเนี่ยเพราะอะไรฮะ
ไม้ดามคือว่าน้ำหนักเขา
อ๋อโอ้โห
ต้องรับน้ำหนักเขาด้วย
ใช่
ไม่งั้นกิ่งมันจะฉีกลูกใหญ่
ครับครับใช่เลยใช่เลยโอ้โหมีหน้าไงเนี่ยนะครับแล้วนานแค่ไหนครับกว่าจะได้ลูกใหญ่อย่างนี้
45 วันค่ะ
ก็ไม่นานเกินไปนะประมาณเดือนครึ่งนะครับแต่เราต้องดูบ่อยไหมครับต้องดูแลบ่อยไหม
ค่ะ ค่ะ ก็ ประมาณ 2 ครั้ง
ทุกวันเราต้องมาเดินไหม
ไม่
ไม่สนใจ
ไม่สนใจเลย ปล่อยธรรมชาติหมด
ดีคืนนี้จะได้มา <laughs> มันคงจะมีลูกแบบนี้อีกเยอะ <laughs> ครับเอาละครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก็ขอไปเดินดูข้างนอกก่อนนี่เราแวะมาเที่ยวสวนฝรั่งแป๊บหนึ่งในพื้นที่อย่างนี้เนี่ยใช้ประมาณ
ค่ะ
แค่ไหนครับเนี่ยที่ปลูกฝรั่งเนี่ย
อันนี้น่าจะประมาณ 100 ตารางวาค่ะ
แค่นั้นเองอ่ะ
ค่ะ
ก็ทำรายได้แล้วเห็นไหมครับเพราะอย่างเดียวว่าอย่าท้อแท้นะมีสวนนะพี่นะมีสวนมีไร่มีอะไรอย่างเงี้ยเอามาทำประโยชน์ซะนะครับปลูกเปลือกอะไรอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับว่างเปล่าไปไม่ดีแล้วที่ไหนที่ไหนทำเงินได้
ค่ะ
พี่เขาก็จะทำหมดเนี่ยดูสิไซก็ทำนี่อะไรฮะนี่ชวนชมป่ะ
อันนี้ชวนชมค่ะ
นั่นแน่ มีหมดเลยนะครับโอ้โห อย่างนี้ต้นหรือเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถ้าต้นเล็กอย่างนี้ก็ขาย20 บาท
ฮะ เนี่ยแค่20 บาทเหรอฮะเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหเห็นไหมครับแล้วเอาไปเข้าไปเขานิยมมาไปทำอะไรไปปลูก
ไม้ประดับค่ะ
อ๋อครับไม้ประดับ ดีจังเลยนอกจากพวกอันนี้แล้วยังมีไม้ประดับอื่นขายอีกไหมครับ
ไม้ประดับอื่นก็มีไทร
ครับ
ช้อนทอง
มีหมด
ไทรเกาหลี
มีทุกอย่าง
ค่ะ
อะไรอะไรอย่าเผลอขึ้นมาเชียร์นึกได้เห็นปั๊บพี่นกเอามาทำขายหมด
ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> ครับแต่ก็จัดระเบียบบ้านอย่างเป็นสัดเป็นส่วนเห็นแล้วน่าอยู่น่าเดินเข้ามาเที่ยวเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับว่า6 ไร่นะแต่คนที่ดูแลคุณแลคนเดียวเพราะว่า แฟนก็ไปดูแลที่นาใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าพี่นกน้อยทำคนเดียวเคยท้อแท้ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
เหรอฮะไม่คิดเหรอว่าทำไมเราไม่ได้ไปทำงานสบายๆห้องแอร์กับคนอื่นเขาทำไมเราต้องมาทำงานอย่างนี้
ค่ะ ไม่คิดค่ะเพราะชอบความอิสรภาพค่ะ
เออ
มันธรรมชาติดี
อิสระ ครับเออธรรมชาติแล้วเก็บเงินไว้บ้างไหมครับ
เก็บเงินบ้างไหมคือว่าก็คือส่งลูกเรียนค่ะ
อืม อืมส่งลูกเรียนได้หมดเลย
ค่ะ
ลูกเรียนอะไรนะ
จบปริญญาโทไปหนึ่งคนแล้วค่ะ
นั่นเห็นไหมครับเกษตรกรของไทย เห็นไหมล่ะก็ด้วยเงินที่ได้จากสวนนี้แล้วก็นี่โอ้โหอะไรกันเนี่ย
ค่ะ
นี่ใช่ไหมครับนี่เอามาแขวนไว้พอลุงเกษตร มาเห็นก็ให้สั่งคนมาแขวนไว้หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้สับปะรด
ของจริงเลยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมครับเอ๊ะอย่างนี้มันทำไมใหญ่อย่างเงี้ยนะนี่เมื่อไหร่จะปลิดออกไป
ต้องคอยให้เขาแก่ก่อนให้เขาเหลืองหน่อยก่อน
ฮะให้เหลืองคาต้นเนี่ยเหรอครับ
ค่ะ
เหรอโอ้โหแล้วก็เอาไปขายข้างหน้า
ค่ะ
อันนั้นเป็นอะไรครับนั่น
อันนู้นเขียวสามรสอยู่ข้างในนู่น
ฮะ เขียวสามรสเหรอฮะมันยังไงครับ
ค่ะ คือมันจะมีสามรสค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอเข้าไปดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ไปดูกัน
ข้ามได้ไหมอันเนี้ย
ได้ ได้มันไม่หักใช่ไหมฮะ
ไม่น่าจะหัก
เดี๋ยวก็บินเดี๋ยวก็รู้ เวลามือนี่ช่วยในการทรงตัวอยู่ อ๋อแล้วมีฟางทำไมครับเนี่ย
อ๋อไว้ทำปุ๋ยหมักค่ะ
โอ้ นึกว่าผมมองเข้ามาไม่เห็นพวกควายเลยสักตัว
<chuckles>
แต่มีฟางอย่างนี้ เป็นฟางที่เอาไว้ทำปุ๋ยหมักเอาไว้ทำปุ๋ยหมักเพื่อยืนยันว่า ทำปุ๋ยเพื่อ ปลอดสารพิษใช่ไหมครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเวลาที่มีโอกาสผ่านร้านของพี่นกเนี่ยสบายใจได้นะครับเชื่อได้ว่าของเขาเนี่ยดีแล้วก็ไม่มี พวกเคมีอะไรเลยเนี่ยครับ อันนี้อีกไม่นานก็จะเก็บหมดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะใกล้จะหมดอ่ะ
พอเก็บเกี่ยวไปแล้วทำไงต่อ
ก็ต้องแต่งกิ่งค่ะ
อ๋อ แต่งกิ่ง ตกแต่งกิ่งทุกปี
ค่ะ อันนี้น้ำดอกไม้เบอร์4
นี่ครับ โอ้ในที่สุด ก็มาเจอสิ่งที่ อยากเห็น ก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์4อันนี้มันดีกว่าเบอร์อื่นยังไง ทำไมต้องเป็นเบอร์4
หวานค่ะรสชาติหอมหวาน
ครับ อีกนานไหมครับกว่าจะเก็บได้
นี่ก็เก็บได้แล้วค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เอาไปรอให้มันสุก มาอยู่นอกต้นให้ลืมต้นอีกสักกี่วันนะกินได้
3-5 วันค่ะ
ครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับ โอ้โหดกดกจริงๆแต่ว่าไม่ต้องรดน้ำมารดน้ำทำยังไงฮะลงเรือ
รดน้ำมีเรือค่ะ
อ๋อต้องมีเรือ
ใช้เรือค่ะ
ครับ เก็บผลผลิตต้องรีบเก็บถ้าช้าจะเน่าคาต้นเคยเจอไหมฮะไม่มีเวลาเก็บไม่ทันน่ะ
เจอค่ะ
คนเดียวเก็บทันเหรอพี่
เก็บไม่ทัน ส่วนมากจะไม่พอเก็บค่ะ
โอ้โห เพราะคนมาซื้อใช่ไหมครับมาซื้อเยอะ
ค่ะ ค่ะ
มาซื้อเยอะแล้วบางลูกก็ยังปลิดไม่ได้บางลูกก็ปลิดได้แล้วสุกพอที่จะเอาไปบ่มต่อ
ค่ะ
นะครับเห็นไหมครับ อย่างนี้พี่ขายที่ไหนมั่งครับพวกมะม่วงนี้นอกจากขายที่หน้าสวนแล้ว
ส่วนมากก็จะขายที่หน้าร้านเท่านั้นค่ะ
อือหือ แล้วก็แม่ค้าอยากได้อยากอะไรก็มาซื้อเป็นเข่งๆอย่างที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ
อุ้ยยังมีหญ้าแฝกด้วยเหรอครับ
ค่ะ
โอ้ทำไมต้องปลูกหญ้าแฝกด้วยล่ะครับ
ไม่ให้ตลิ่งพังค่ะ
อ๋อ พูดถึงหญ้าแฝกแล้วคิดถึงในหลวงนะครับคิดถึงพระเจ้าอยู่หัวของเราเอ๊ะทำไมพี่คิดว่ามันจะป้องกันได้จริง
ค่ะ ป้องกันได้คือว่าดินไม่พังแล้วอีกอย่างหนึ่งมีประโยชน์ว่าเอามาพอตัดแล้วก็เอามาไว้โคนต้นผลไม้ได้
อ๋อ
ปิด
ครับปิดป้องกันอะไรได้
ปิดคือให้มีความชุ่มชื่นของต้นไม้ค่ะ
ครับอ๋อเอามาเพื่อเก็บความชื้น
ใช่
ให้กับต้นไม้ได้ด้วยนะครับหญ้าแฝกมีประโยชน์เยอะโดยเฉพาะตลิ่งไม่พังนะครับพี่พิสูจน์มาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมครับหญ้าแฝก
ไม่ต้องดูแลเลยค่ะ
ปล่อยเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับไม่ไปตัดให้มันสวยงามกว่านี้แหละฮะ
ค่ะ เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็ตัดปิด ตัดสับปะรดค่ะ
อ๋อถึงเวลาก็เป็นไปเองเราตัดไปเองเป็นปิดสับปะรดไปเองนะครับตอนนี้เราก็เลี้ยงไว้ก่อนให้มันเยอะๆก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับโอ้โหแหมพี่นกพามาเดินดูในสวนอย่างนี้แล้วแหมลืมกรุงเทพเลยครับผมมีความสุขมากเลยที่เข้ามาในสวนเกษตรถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสมาเที่ยวก็อย่าลืมนะครับมาผ่านที่ร้านพี่นกแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนสินค้าของเกษตรกรที่เอามาจากผลผลิตจากในสวนของเขาเองเอาไปขายที่ด้านหน้าบ้านครับแล้วเรากลับไปดูกันที่หน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กี่ปีอะไรเก็บได้
มะม่วงเท่าไหร่กิโลหนึ่งขายโลละ โลร้อย
โอ้ยนี่มีซ่อนอยู่ตรงนี้กลุ่มนึงนี่อะไรครับเนี่ยโอ้โหทุกอย่างเลยนี่มะม่วงว้าวซ่อนอะไรไหมครับซ่อนไว้ทำไมครับเนี่ย
อ๋อมะม่วงเขียวใหญ่ค่ะ
กลัวจะขายดีนะซ่อนไว้ไม่อยากให้ใครมาทานเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหลูกระเบ้งเบ้งทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับนี่เต็มมือผมไม่พอขนาดฝ่ามือนี่อย่างนี้เลยนะครับเราต้องบำรุงและดูแลเขายากไหมครับเนี่ย
ไม่ยากค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ปลูกเองเทวดาก็ช่วยเลี้ยงด้วยว่างั้นเถอะ
<chuckles>
นะครับอย่างนี้เนี่ย ใครซื้อไปบ้างครับคนใครประเภทไหน
อ๋อ
ที่มาซื้อไป
ส่วนมากบางทีก็มีแม่ค้าย่อยค่ะแล้วก็นักท่องเที่ยว มาแวะเป็นของฝาก
ซื้อไปเห็นแล้วตื่นเต้นเลยครับกลับไปถึงบ้านโอ้โหใหญ่กว่าหน้าอีก <laughs> ครับ อย่างนี้ถ้าเป็นทั้งตะกร้าอย่างนี้เลยคือไปซื้อของขวัญเนี่ยมันก็ไม่รู้1,000 บาทจะได้สักแค่ไหนนิดเดียวอันนี้ตะกร้านี้ทั้งตะกร้าเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ประมาณ500 บาทค่ะ
500 บาทประมาณครับท่านผู้ชมครับแบกไปเป็นไอเดียใหม่นะสนับสนุนเกษตรกรนะครับแต่ผลผลิตของเขาเนี่ยมีค่ามากเลยถ้าผมแบกไปอย่างนี้ละไปบ้านท่านผู้ชมอ่ะรักท่านผู้ชมอ่ะไปบ้านแล้วก็ให้อย่างเงี้ยผมเสียแค่500 บาทเองอ่ะแต่ความพอใจและความสุขของท่านผู้ชมเนี่ยจะเยอะและก็มากสักแค่ไหนนะครับ วันนี้นะครับผมคุณลุงเกษตรลูกทุ่งก็ภูมิใจและก็ดีใจมากครับที่ได้มีโอกาสมารู้เรื่องราวของชีวิตเกษตรกรคือพี่นกที่เขาทำการเกษตรในสวนเขาแล้วเขาก็เอาผลผลิตนั้นออกมาจำหน่ายจ่ายแจกขายกันที่บริเวณริมถนนกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยนะครับท่านที่มีโอกาสมา เที่ยวพักผ่อนในวันหยุดหรือวันธรรมดาอย่างไรก็ตามผ่านมาที่ร้านนกน้อยนะฮะก็อย่าลืมอุดหนุนผลผลิตที่สดๆจากสวนครับหมดปั๊บไปผลิตกันใหม่มาขายเลยไม่มีเคมีนะเห็นแล้วฮะมีหลักฐานกองฟางนะฮะอยู่ข้างหลังแล้วก็เป็นพยานในการที่ใช้ เกี่ยวกับชีวภาพครับครับนี่ครับพี่นกน้อยครับช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่าถ้าจะมาที่ร้านนกน้อยจะมายังไงครับ
อ๋อ วิ่งรถมาทางทูปะเตมีค่ะ
คุณปาเตมี
คลองหนึ่งลำลูกกา
ถึงลำลูกกา
มาถึงตลาด16
คลองอะไรนะ
ถึงตลาด16
ตลาด16
แล้วก็วิ่งเลียบคลองมาอีก2 กิโล
เรียบคลองอีก2 กิโล
ค่ะวิ่งเลียบคลองคลอง6ค่ะ
คลอง 6แล้วไงฮะ2
ค่ะ
กิโล
ก็ถึงบ้านร้านแล้วค่ะ
มองเห็นเลยอยู่ด้านซ้ายด้านขวามือครับ
ขวามือค่ะ
ขวามือนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมมาแวะนะครับของดีๆบางทีเนี่ยมันอยู่ริมถนนถึงจะจำนวนน้อยแต่ถ้าซื้อกันทั้งวันช่วยกันซื้อเกษตรกรก็มีรายได้ที่อยู่ได้แล้วก็มีความสุขเหมือนกับคนอื่นๆอาชีพอื่นๆเหมือนกันนะครับให้กำลังใจเกษตรกรที่เขาตั้งใจทำจริง ปลูกเองขายเองตั้งราคาเองครับวันนี้ขอบคุณพี่นกมากนะครับพี่นกสละเวลาให้กับคุณลุงเกษตรและก็ยินดีที่จะแนะนำของดีๆให้กับพี่นกครับ
ค่ะ
ไปลุงเกษตรผมรถมารับ
ใครอ่ะ
ผม อารักษ์จำไม่ได้ไง
อารักเป็นไปไม่ได้
ผมเอามะม่วงไปขายเนี่ย ผมร่ำรวยแล้วนะ
ไม่ใช่อย่างนี้ที่ผมขาว
ไป
ไม่ไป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 อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งใครก็ไม่รู้
กับผม รถ
โอ้ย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 ไปยังไงเนี่ยรถใครก็ไม่รู้เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขึ้นรถ
อะไรกันนี่โอ้ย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 
หมดเวลา ลุงเกษตรลาก่อน อีกไม่นานจะย้อน มาพบกันเหมือนเดิม